กูไปเล่นยอนกูไปเล่นยอน มาดิครับ จะเล่นผมเหรอซิลจะเล่นผมเหรอ คิดผิดคิดใหม่ได้นะ เอาเชี่ยตรงนี้ดีกว่า ไปไหนครับ โหขวดทีเดียวตายเลยว่ะโคตรแรง ก็มาดิวะน้องๆ โบ๊ะ โบ๊ะ อุ้ยถอยได้ไหมนั่นซิลแม่งก็เอาเรื่องซิลมันจะเอาเรื่องโอ้ย
อยากดูเวทมนต์มาเกงก้าจังเลยครับ
อยากดูเวทมนต์มากังก้า มากังก้าสายแทงปะล่ะเฮ้ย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 อะไรของมึงเนี่ยไม่อ๋อ อ๋อ มึงกวนตีนกูจังเลยว่ะ ไม่ไหวกับมึงแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะเว้ยมาดิ โดน ตายไปดิแค่
โลให้โลให้
กวนตีนกูจัง
สวย
คนจะฟาร์มก็ไม่ได้ฟาร์ม เฮ้ย
มันมาอีกแล้ว
โอ้ยมึงจะเวทป่ากูอะไรนักหนามึงอะกวนตีนอ่ะ มาดิมาดิ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เฮ้ยล้อเล่นดิขอเวลานอกดิเฮ้ย โอ้แม่งซิปมาอีก
มาอีกแล้วเฮีย
ไอ้เชี่ย โอ้เฮ้ยเกาะโอเคสวยสวย
โดดได้โดดได้โดดไปแล้วได้โดดแล้ว
หนีไม่เล่าหนีทำไมเล่า หนีทำไมเล่าหนีทำไมเล่าหนีทำไมเล่าปะโท ตอนทำความผิดเราไม่รับ ตอนทำความผิดเขาจะจับมันหนี โลกิเคิร์ส แม่งเดี๋ยวแม่งมาปลุกป่ากูต่อชัวร์
กำลังวิ่งไปเพิ่งเติมเสร็จ
เชี่ย แม่งเหมือนล็อกเป้ามาตั้งแต่เมื่อวานอะ เฮ้ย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 แม่งจะเปิดปากกูอะไรนักหนาวนะ เอ้าเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วกูมีพันนิดรอบนี้ ข้างบนเป็นอย่างไรกันบ้างซิลว่ะซิลเข้าว่ะเชี่ยเชี่ยเชี่ยกูโดดมารับเชี่ยมีป่ะมีโดดป่ะโดดป่ะโดดป่ะโดดหัวโดดหัวเออ
โอ้ไม่เห็น นี่สวยสวย
มาเดตา กดตีหน่อย
ล้าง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 อันตีอันตี เตะให้
เบิร์ดมันหน่อยเพื่อนอีกนิดเดียวสวย เฮ้ยซ้อนกูหน่อยวะ ไม่รู้ซิลอยู่ไหน ได้ละ
ไปอยู่ซ้าย
โอ้ ซิลแม่งก็ไปเอา บูกูเหมือนกันหรือเปล่า
เป็นให้
ตาย
สวย
เป็นไงล่ะ ดูแลยอนไม่ดีเลยนะซิปอ่ะ อุ้ยแมปมืดว่ะกลัวจัง
เรียกไม่อมคี
โหย วู้2 วีว่ะ สวย เจ็บเกินถอยดีกว่ากู
ระวังโดน
ตายสวย ซิลเหมือนซิลจะขึ้นมาว่ะ ไม่ค่อยกล้าเอา objective เท่าไหร่วะเฮ้ยนี่เกมนี้มึงออกของไอ้นี่ดีกว่าวะเพราะว่ากูไม่ได้เล่น fighter อะมึงออกของแบบกึ่งอึดไว้นิดนึงก็ดี
แข็ง แล้วก็เปลี่ยน
เพราะมันจะไม่มีคนยืนกลางแม่น้ำแล้วตอนนี้ ลิเลน่ามันเก่าป้อมแรงอยู่นะ โคตรแรงอ่ะ กูไม่อยู่นะด้านซ้ายอ่ะ กูมาเอา Spirit Sentinel
บอก
ตอดหมอทอดไปก็เท่านั้น โอ้โอ้ เพื่อนเรารอดอยู่
ไม่ได้แดกกูหรอก
ทีเดียว Oh my gosh
เฉย
ไม่เล่นครับไม่เล่น โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดินอน อยากจะเกาป้อมเหลือเกิน ทีเดียวแตกเลยว่ะเชี่ยเกาโคตรแรงอะ
damage เริ่มมาแล้วเด็ก
ใครคันบอกได้นะฝั่งนู้นอะ
นี่ไงล่ะโล่ให้มึง
มาดิ คันเหรอคันเหรอคันเหรอ กดเร็วไปนิดนึง เฮ้ย ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ๋อ
ลอยไปไหน
เชี่ย อย่างลอยเลยฉันจะพาเธอลอย ลัดหน่อยลัดหน่อยผมแบบเลือดผมแม่งโคตรเจ็บ ต้องออกไอ้นี่หน่อยแล้วรีอาเบซิ่งเฮ้ยตรงกลางกูไม่อยู่ว่ะ ไหววะ
อาจจะไหว โอ้ระวังระวังมีคิวข้างซ้ายให้ไม่ใช่ประท้อน
สวย
ระวังทางซ้าย
มอทอสแล้วซิวอ่ะ กูกลัวซิวอ่ะซิวอยู่ไหนวะ ฝากเคลียร์ด้วยแล้วกัน ซิวโผล่แมปหน่อยสวย
กลางเติมหน่อยนิดนึง
ซิวอย่าเพิ่งมาตุ๋ยฉันนะ ฉันขอได้รีอาเบสซิ่งก่อน ติดเดบัฟ ตีดาร์กช้า เบอร์ หูจะตายอ่ะเชี่ยซิลโดนกูทีเดียวอ่ะครึ่งหลอดอ่ะ โบะ วู้ โบะหูไม่โดน หูยซิลเอ้ยไม่ใช่ซิปออกไอ้นี่เลยอ่ะเอ้ยอยู่ในพุ่มนั้น
ได้
ฮันแน่ จะทำผมเหรอครับ เชียร์ละอันนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ3 วิ
ปิดให้
กูไปเล่นยอนกูไปเล่นยอน มาดิครับ จะเล่นผมเหรอฟิวจะเล่นผมเหรอ คิดผิดคิดใหม่ได้นะ
แตก
เอาเชี่ยตัวนี้ดีกว่า ไปไหนครับโอ้โหข่วนทีเดียวตายเลยว่ะโคตรแรงเลยสัตว์ ไปไหนไปด้วยดิ ไปไหนครับ โอ้โหไม่ถึงว่ะเพื่อน เดี๋ยวมึงดูกูข่วนป้อมนะปั๊บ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 ไปเอ้า
โลให้โลให้โลให้
ชิบหายชิบหายชิบหายอ้าอ้า
ล้าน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 
เฮ้ย
ปิดให้ โลให้
ก็มาดิวะน้องๆ
เย็ดเก้ลิเลียเจ็บห้าไอสัตว์จบแล้ว เนี่ย
ดูกูข่วนป้อมนะเพื่อน ฝนเล็บรอฝนเล็บรอฝนเล็บรอ ยืนแอคหน่อย ก็จากช็อตสุดท้ายนะครับ ไฟสุดท้ายก็ คนดูก็น่าจะเห็นเป็นประจักษ์แล้วนะครับว่า ใครคือลิเลียน่าโนหนึ่งในประเทศไทยอะครับ ตัวตึง number one number god นะครับ คนดูสามารถจดจำเทคนิคต่างๆแล้วไปเล่นตามกันได้นะครับผม ไม่ห่วงความรู้นะครับ เก่งเกินนะครับทำไงดีครับ ไหนคนดูลองเม้นให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่า ใครคือลิเลียน่าโนหนึ่งในประเทศไทยตอนนี้ครับลองเม้นได้ไหมครับผมว่าหลังจากฉากเมื่อกี้คนดูน่าจะตัดสินใจได้ไม่ยากนะครับ ในการเม้นครั้งนี้ครับโหดเกินโหดเกินเป็นยังไงให้แพ้เนาะ ขอหน่อยครับ วิธีเล่นให้แพ้ครับต้องเล่นยังไงครับ ยากจัง สบายสบาย มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง pjy gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ